สบายดียามเช้ามื้อนี้ก็ได้มาซื้อปูนเนาะสิบกระสอบไปให้น้องอ้อมเนาะก็คือว่าปูนยังบ่พออีกสิบกระสอบเนาะก็คือว่าทางเพิ่นก็บ่ได้ไปส่งเนาะเพราะว่าเฮาซื้อน้อยเพิ่นก็บ่ไปส่งเนาะก็สิได้มา มาแก่เอาไปเองเนาะก็ใส่รถเสากึมคือเก่าเนาะถ้าว่าเฮาซื้อบ่ถึงโตนหนึ่งหรือว่าเฮาซื้อฮอดบ่ฮอดซาวกระสอบเพิ่นก็สิบ่ไปส่งสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายคือเก่าคือเดิมพบพ้อสาวหลายในมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนของน้องอ้อมคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหาน้องอ้อมก็บ่เช้าปานใดเนาะก็เข้าสิบเอ็ดโมงเนาะก็เฮาก็เลยมาแวะน้องนุ่นก่อนเนาะเพราะว่าทางเขามาหาน้องนุ่นแล้วก็สิได้มาเข้ามาหาน้องอ้อมเนาะเพราะว่าต้องผ่านน้องนุ่นก่อนเนาะมื้อนี้ก็ได้เอาปูนมาให้เพิ่นสิบกระสอบเนาะคือว่าปูนเพิ่นเบิดน้องอ้อมก็ให้รถเสากึมแก่เนาะแก่มาเนาะเพราะว่าก็ไปเบิ่งเนาะว่าทางสร้างลุยเพิ่นสาบไปฮอดไสแล้วเนาะบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเฮาก็ไปหาน้องอ้อมกับสร้างลุยกันเลยเนาะตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าเฮือนของน้องอ้อมเป็นที่เรียบร้อยเนาะทรายเพิ่นก็สิฮ้อนเบิดแล้วล่ะพี่น้องก็อันนี้ก็จะเป็นเศษเนาะที่เป็นดินแห่น้อยเนาะก้อนหินน้อยทรายเพิ่นก็ฮ้อนเบิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางแม่น้องอ้อมอ่ามาในมื้อนี้เนาะทางสร้างลุยก็กำลังจับเสาเนาะจับเสาหน้าบ้านโอ้พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าสาบเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางเฮือนทางซานเพิ่นก็คือแบบสุดยอดพี่น้องหลังใหญ่อลังการขนาดเนาะโอ้สบายดีเด้อสร้างลุย
เจ้าสบายดี
โอ้ไวขนาดเนาะเมื่อวานนี้บ่ได้มามาตอนนี้สาบทั้งหน้าแล้วล่ะพี่น้องโอ้ทางเมียเพิ่นก็ได้สาบทั้งข้างเนาะตอนนี้ทางอ้ายสร้างลุยก็เลยจับเหลี่ยมเสาโอ้มาเบิ่งข้างๆทางตะเวนขึ้นให้งามพี่น้องอ๋อเฮือนของน้องอ้อมเนาะเสาอยู่ทางนอกเนาะพอจับเหลี่ยมแล้วก็เห็นแบบว่างามขนาดเนาะเห็นชัดเจนขึ้นคือว่าเพิ่นสิสาบเฮือนเฮือนนอนเนาะให้แล้วก่อนส่วนส่วนเฮือนครัวก็ยังบ่ทันได้สาบเนาะก็สิเอาทั้งเฮือนนอนแล้วก็ทั้งหน้าบ้านให้แล้วก่อนเนาะ ทางในของเพิ่นหลังจากที่ว่าสร้างลุยก็เริ่มเฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพิ่นก็ได้เก็บได้เมี้ยนนำก็สะอาดสะอ้างขึ้นเนาะ ก็ได้ปัดได้กวาดนำเนาะก็เพราะว่า ก็สิได้เริ่มสาบแล้วก็สิได้เริ่มใส่ใบประตูเนาะใบพับบ่ สาวหลายก็เอิ้นบ่ถูกเนาะเพิ่นก็เก็บก็เมี้ยนสะอาดสะอ้างเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางใน คือว่าตอนนี้ก็รอแต่สาบทางนอกเนาะเพราะว่าเพิ่นสาบทางในก่อน อืม อุปกรณ์การเฮ็ดเรือนของเพิ่นก็ได้เก็บออกไปทางนอกเบิดแล้วเนาะก็บ่มีเนาะ
เฮ้ยถ้าได้ตั้งตีนมันนะบ่ลูก
ตอนนี้กำลังสาบข้างตะเวนตกเนาะตอนนี้เพราะว่าทาง พู้นทางตะเวนขึ้นน่ะมันแดดแล้วก็อีกอย่างก็สาบแล้วแล้วเนาะก็เลยเอามาสาบทางตะเวนตก ก็สาบแล้วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วห้องหนึ่งเนาะก็ยังเหลือแต่ ห้องนี้แล้วก็ห้องเรือนครัวเนาะอืม ทางสร้างโดดก็กำลังขึ้นไป สาบเนาะตอนนี้ ข้างนั่นยังบ่ทันได้สาบเลยเนาะเอื้อย
ยัง
มื้อนี้แล้วบ่
น่าสิแล้วอยู่
อ๋อ มื้อนี้สาบอันนี้แล้วก็สิไปต่อทาง
ว่าอยากเร่งมันแล้วแล้ววันจันทร์จะได้ไปดำนาอีกเนาะ
อ๋อ มื้อนี้ก็วันเสาร์มื้ออื่นวันอาทิตย์โอ้น่าสิแล้วอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็มีเวียกมีงานคือกันเนาะสิมาเฮ็ดแต่เรือนหลังเก่านั้นแล้วมันก็บ่แม่นเนาะก็เราก็อยากไปหลังอื่น มื้อนี้เพิ่นก็สิได้สาบทางข้างตะเวนตกแล้วก็สิไปสาบห้องครัวทางที่ทางตะเวนขึ้นยังบ่ทันได้สาบเนาะก็ทางสร้างลุยก็ได้จับเหลี่ยมเสา จับเหลี่ยมเสาก็มื้ออื่นมื้อฮื้อ ก็คงสิแล้วเนาะหน้าที่ของสร้างลุยเนาะ แต่เสื่อง ส่วนกะโลนี่ก็ยังบ่รู้เนาะว่า อาจั่งใดเนาะ โอ้ทางน้องอ้อมเพิ่นอยู่ทางน้ำมาแต่ทางใดบัดนี้ โอ้สบายดีน้องอ้อมไปเอาน้ำมาแต่ไสนี่
เอามาจะเนาะ
โอ้คือไปเอาไก่แท้น้ำก๊อกอยู่หบ่ได้บ่นะ
มันนะ
อืม มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เอาน้ำมาอย่างน้องอ้อม
ตูมปูน
แล้วน้ำในอันว่าแท่งนี้เบิดแล้วบ่
มันอาจสิบ่พอ น้ำน้อยเดียว
เบิดแล้ว
อืม
บอกว่าคือฝนตกมันเบิดไวแท้เนาะ นางอ่อน เป็นหยังคือเสาแท้มื้อนี้
เมื่อยป่ะลูกมาก็เมื่อยป่ะลูก โอ้
อืมเพิ่นก็ไปเอาน้ำมาแต่หนองเนาะมาให้สร้าง เพราะว่าเพิ่นบอกว่าน้ำน้ำแท่งใกล้สิเบิดแล้วโอ้ ก็สิมาหาทางเอื้อยเงียงเนาะบ่ฮู้ว่าเอื้อยเงียงเพิ่นอยู่เรือนหรือบ่เนาะ โอ้ยแดดได้พี่น้องเนาะขอขอเข้ามาอยู่ห่มนี่เด้อพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้เนาะทางเรือนเพิ่นก็ยังสาบอยู่เนาะก็คือว่าถ่ายทั้งนอกทั้งในให้เห็นแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อสว่าง โอ้เฮ็ดหยังกันน่ะ
อืม
คือเหงาแท้มื้อนี้ ใส่แม่เงียงไปไส
ไปลกกา
อยู่ไส
อยู่นานไม่ได้
ไกลบ่
นี่ใกล้ๆนี่นี่
โอ้ไปกับอันน้องเอ้ยแต่บ่
ไปคนเดียวแต่เราไป เราหายน้องเราไปลกของป้าตึม
อืม
เขาไปลกของป้าตึม
ไปแต่เช้าๆพุ่นบ่ แล้วเจ้าคือบ่ไปนำแม่
เฮ็ดเวียก
อ๋อเฮ็ดเวียกหยังกันน่ะ
เฮ็ดเวียกหาทรายกับคนหน้า
อ๋อหากะฮ้อนเบิดบ่น่ะ
เลย ให้น้องชาย
อืมไก่ตัวนี้คืองามแท้อันนี้
มันขาหัก
ไก่ตอกบ่อันนี้
โอ้
กินข้าวเช้าแล้ว
กินแล้ว
อ๋อปลายังสิย่างนะปลายังกันน่ะ บ่บ่แม่นนะปลาทูนี่เป็นปลาน้ำคลองแม่นบ่
อยาก อืมเราซื้อมาแต่ตลาด
ซื้อมาวานนี่บ่
แต่มาซื้อ
อืมมื้อนี้ทางสาวกึมก็ได้ซื้อปลาทูมาให้ใช้เจ้าเฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้
เห็นแหเงินกิน
เฮ็ดแล้ว ให้ไผเฮ็ด
ให้แม่เฮ็ดเอื้อยเฮา
เพื่อแม่เพื่อแม่เจ้ามานี่มันเน่าได้ปลาทูน่ะมันบ่มีน้ำก้อนใส่บ่มีตู้ใส่เจ้าต้องเฮ็ดตอนนี้เด้
เอื้อยเฮา อ้อมเราก็เฮ็ดเป็น
อ๋อเอ้ยเอ้ยอ้อมก็เฮ็ดเป็น
เลย
อืม
เราเฮ็ดอยู่ตลอด
โดย ทางเอ้ยอ้อมเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเนาะ
เฮ็ด เอาไว้เฮ็ดแห้งซีนหมูก็เป็น
โอ้เตอเฮ็ดแห้งซี้นหมูแซ่บบ่เอ้ยอ้อมเฮ็ดน่ะ
แซ่บ
โอ้เจ้าเฮ็ดเป็นบ่เจ้าน่ะ
ยัง
อืม
ยังเฮ็ดบ่เป็น
ช่วงนี้น้องอ้อมน้องอ้ำนี่บ่ได้เจ็บหัวบ่อืมได้ยาดีจากพ่อเมฆแล้วบ่เซาเจ็บหัวเนาะ
เศร้าเลย
เซาเลยดีเนาะของมาจากประเทศนอกประเทศหน้าเนี่ยโอ้พี่น้องเนาะอืมเจ้ามาแต่หาหน่อไม้บ่คือเห็นหน่อไม้นำกระยางพุ
แต่เมื่อวานนี่เมื่อวานนะตอน
แล้วเฮ็ดจั่งใดซะมันน้อยบ่คือบ่เฮ็ดหยังคือเห็นพู้
อืม มันก็บ่ได้น้อยสามกอ
อ้าวคือบ่ต้มบ่หยังมันบ่แฮมคืนมันบ่แซ่บเด้
อืมเมื่อวานสิไปเผาแล้วเผาแล้วมันไหม้
อืมหน่อไม้สังไพรบ่
เลย
โอ้
เอาหาแต่สามก่อนแล้วก็ลมบนมาก็แล่นมาเลย
ค้ำคูณอะดีเนาะหน่อไม้สามกอกินเบิดปีปงตลอดเนาะ
ยังสามกอสี่กอได้มันไปเลยไปหา
อืมเจ้าต้องปลูกหลายๆเด้อขยายออกเด้อทางเดินเจ้าที่ว่าพาไปหาเห็ดน่ะ
หาใช้ก็ได้น้ำมาจังไทย
อืมถ้าของคนอื่นเขาก็ให้เนี่ยบ่ได้เด้เนาะน้องอ้ำเอ้ยทางนาเจ้านี่ก็มีบ่หน่อไม้ไร่
อืมทำอะไรเขาไปเขาไปเก็บกูมือทำอะไร
แม่ อ๋อแม่เจ้านี่คือว่าหาก็เริ่มไปมื้อนี้บ่ลูกกาน่ะ
อืมปัญหากำไป
พ่ออยู่บ่กล้าจะไปเบิ่งแหล้ว
ยัง
อืมมัดเท่าไรเพิ่นจ้างน่ะ
มาปัญหา
โอ้มัดพันห้าสองมัดสามพันสี่มัดหกพันก็โอเคเนาะน้องอ้อมเนาะน้องอ้ำ
อืม
เอื้อยก็สิไปรับจ้างลูกก้าบ่นี่เนาะ
อืม
มัดพันห้าเด้ก็ถือว่าจ้างแพงเนาะน้องอ้อมน้องอ้ำโอ้กินตลอดพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านลูกบ้านเมียลูกไปจอยนะสมัครสองพัน
อืมมัดสองพัน
ไม่ยังเอาอื่นไป
ตอนนี้ทางเมียของสร้างลุยเพิ่นก็เลยไปขึ้นสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขึ้นไปทางเทิงตอนนี้สร้างโดดก็ลงมาอยู่ทางลุ่มตอนนี้ทางสร้างลุยเพิ่นกำลังจับเหลี่ยมเนาะจับเหลี่ยมเสาโอ้ เก่งเนาะเมียสร้างลุยนี่ เรื่องขึ้นทางเทิงนี่โอ้พี่น้อง <laughs> อาชีพว่าเนาะลูกเพิ่นยังบ่ซ้ำเพิ่นเนาะเพิ่นขึ้นไปสาบอยู่ทางเทิงพู้น มื้อนี้ก็ลมเนาะพี่น้องแดดอยู่แต่ว่ามีลมเนาะมันก็สิแบบลมพัดแดดเนาะก็สิแห้มๆ ตอนนี้เนาะทางเอื้อยเงียงเพิ่นก็บ่อยู่เนาะก็อยู่แต่ลูกของเพิ่นเนาะทางน้องอ้อมก็ได้นั่งโอ้ลมกับสาวกึมเนาะ ก็สิโอ้ลมเรื่องเรือนเรื่องซานของเพิ่นเนาะว่ายังขาดหยังแหน่เล็กน้อยเนาะ ก็ส่วนอื่นก็ยังสิเรือนของเพิ่นก็ยังแต่ ยังแต่เพดานเนาะที่ยังบ่ได้มีเนาะเพดานได้คือว่าลูกติ่งเนาะ ที่ยังขาด โอ้ตะสร้างโดดเจ้าบ่ฮ้อนแดดบ่คือบ่ใส่กุบใส่หมวก โอ้ลมพี่น้องอู้ยลมลมถ้าว่าบ่ได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษเนาะเพราะว่าลมก็ แรงพี่น้องเบิ่งจากสังกะสีของน้องอ้อมเนาะพู้ งานของสร้างลุยก็ใกล้จะประสบผลสำใกล้จะประสบสำเร็จแล้วเนาะใกล้สิแล้วนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เพิ่นคงสิเร่งมือสาบให้แล้วเนาะเพราะว่า วันจันทร์เพิ่นก็สิได้ไปดำไร่ดำนาของเพิ่นเนาะเพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันเนาะ ทางสาวหลายก็สิได้ไปหาดำไร่ดำนาคือกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันก็สิเข้าเดือนแปดก็สิเดือนแปดเดือนเก้าแล้วเนาะแต่ว่า นาก็ยังบ่ได้ดำจักกกเนาะ โอ้สบายดีกันเป็นนี่มานั่งพี่มานั่งพี่ละมานั่งปะเออให้เอ้ยอ้ำเอาเอาน้ำมาล้างมือให้เด้อเจ้ากินข้าวแล้ว
เจ้าดาว
กินกับหยัง
กับตับบาบอล
ฮะ
บาบอล
กับปลาบนอ๋อเธอเอ้ยเจ้าอย่าหยอกมาแล้วมันครบเลยยาอะไรยายาละปล่อยมันลงหลุมไปมานะเจ้ากำลังมันปล่อยเชื้อโรคให้เจ้าไอ้นี่เออเอามันลงเลยเอออ้ำเอ้ยเอาน้ำมาล้างมือให้น้องเลยล่ะแม่ไปไสมื้อนี่
แม่เพื่อจ้า
แม่ไปลกกาโอ้เจ้าบ่อยากไปนำแม่บ่จะอยู่นำเอ้ยอ้อมบ่
อืม
โดย
โอ้ย
แม่ต้องว่าแบบนี้เด้อ
อ่ะสั่งมา
อืมอ่าเอ้ยเอ้ยอ้ำเอาน้ำให้ล้างมือเลยล้างมือให้น้องลูบปากน้ำมันเหนียวแล้วกินหมักมูน่ะกินข้าวกับปลาป่นเพิ่นว่ากวางน้อยไอ้อย่าเฮ็ดละอ่าผูกจอกคืองามถ้าจอกเอาจอกมาแต่ไสน่ะจอกยังน่ะเอ้ยอ้อมเอามาบ่จอกงามแท้น่ะกะมานั่งอยู่ห่มตูบเถียงน้องอ้อมพี่น้องเพราะว่ามันก็แดดเนาะตอนนี้ก็ทางสะกึมก็นั่งดินนั่งโอ้ลมกับน้องอ้อมเนาะสั่งๆลุยเพิ่นก็ยังเฮ็ดเฮือนเพิ่นกำลังสาบเนาะก็ให้เพิ่นสาบไปก่อนเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็สิได้จบไว้ส่ำนี้เนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่งคลิปสาวหลายแต่ต้นจนจบและก็เบิ่งโฆษณาให้สาวหลายแน่เด้อพี่น้องถ้าว่าสาวหลายเว้าผิดเว้าบ่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะบางเทื่อสาวหลายก็ผู้เฒ่าบ่ถึงการเนาะก็กราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดซุผู้สู่คนก็สิบ่มีหยังหลายเนาะก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะก็ไว้พ้อๆกันคลิปหน้าพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวหลายก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี เบิดซุผู้สู่คน เอฟ ซี ที่ฮักแพง